ฉันเป็นคนสุโขทัย ไกลจากกรุงเทพสี่ร้อยกิโล สุโขทัยไม่ใหญ่ไม่โต แม้โอ้โหมีแต่ของดีๆ ฉันเป็นลูกพ่อขุนราม ชามสังคโลกนั้นก็พอมี พิพิธภัณฑ์ของเก่านานป
แม่ครัวสุดยอดมาก
ีประเพณีงานลอยกระทง
โอ้โห
เป่าเทียนเล่นไฟ พุตะไลใครเห็นก็งง
จะแค
เสียงดังมีพลังขึ้นโดง พอแตกโป่งโค้งลงตกดิน
เนี่ยต้องทำกับข้าวเหรอคุณเจน อ่าไม่ได้ไม่ได้
ท่องเที่ยวเมืองสุโขทัย
อ่า
ได้เรียนรู้ที่อยู่ที่กิน สุโขทัยบรรยายไม่สิ้น แม่ไม้บ้านสวนทองม้วนบ้านกง
เรียนรู้ กว่าจะ ได้ระดับนี้เราก็ลงทุนไปเยอะยอมรับนะครับ
อืม
เพราะถือว่าเป็นประสบการณ์ พอเราทำได้ ระดับหนึ่ง เราจึงได้รู้ว่า วิธีการเพาะ รวมทั้งการปลูก เนาะ ว่ามันทำยังไงที่แน่ๆเป็น แยกถุงเนาะ
อืม
เอาถุงมาตั้งไว้ลืม
โอ้โห
ยังมีถุงดำคาอยู่ที่โคนเขาอันนี้สามปีถุงยังไม่ละลาย
โอ้ อืม
อ่าเราก็ปลูกแซมต้นไม้เดิมที่มีอยู่ต้นไม้ป่า นี่ก็เหมือนกัน
อืมลงผักหวาน
วันก่อนที่คณะมา เราเก็บในสวนบางส่วนอันนี้ก็พอเก็บอีกแล้วเนี่ย
อืม
ปลูกพร้อมกันที่พักเรียกว่าบ้านไม้ริมน้ำครับ
อืมสุดยอดเลย
และบริเวณนี้เราก็เลี้ยงเหนือแดงนะครับ มันอาจจะล้นกระมังไปบ้างแล้วเพราะวันก่อนฝนตก พวกนี้คือต้นผักหวานป่า เราเราจะเน้นไปที่ เพาะเม็ด
อืม
เป็นหลัก ที่ผ่านมาอากาศร้อนครับบริเวณนี้คือโรงไส้เดือน
โอ
โรงไส้เดือน้โรง
เนี่ยลงเสเดือน
หนอนแมลงวันลาย เป็นอาหารเสริมให้ปลาให้ไก่ได้ สักอาทิตย์ก็คงจะได้ย้ายลูกอ๊อดเข้ามาอยู่ประมาณนี้
เป็นบ่อพัก
เป็นบ่อพักบ่อขุนเพื่อให้เจริญเติบโตถ้าโตช่วงมีขาเราก็จะใช้ตาข่ายรองพื้น
บ่อคุณ โอ้
ไม่ให้เขาจมน้ำตาย
โอ้กี่วันแล้วครับนี่
นี่คือลูกไก่
กี่วันได้นี่ตัวนี้
อันนี้ วันที่สองครับเนี่ย
แสดงว่าฟักเอง
ฟักเอง เก็บไข่ที่เราไปดูฟาร์มเมื่อกี้
โอ
มาใส่ตู้ไว้
้ โอ้
อันนี้เป็นตู้ฟักอัตโนมัติสามารถกลับไข่เอง เขาจะพลิกของเขาเองระบบน้ำ ใช้น้ำจากข้างบนลงมา
อืม
เมื่อเราคัดเสร็จเราก็จะมาอ้ยู่เล้าอนุบาล
โอ อืมอันนี้เราอนุบาล
เออเล้าอนุบาล เรา
อันนี้
เราไม่ไม่ต้องกกไฟ
พันธุ์ไก่ดำนะบอก พันธุ์พันธุ์ไก่ดำใช่ไหมครับเนี่ย
มีทั้งพันไก่ดำพันเหมือนซางอย่างกรณีตัวนี้เป็นพันเหมือนซาง
โอ้อยู่ด้วยกันเลย
อยู่ด้วยกันเพราะออกจากนั้นมามันมันไม่ได้คัดไข่ไว้
ผสมกันเลย เออให้มันอยู่ด้วยกัน
เอออันนี้เป็นพันไก่ดำเนื้อดำกระดูกดำ แล้วก็ออกมาแต่ละรุ่นก็จะมีความแตกต่างห่างกันห้าวันสิบวันแล้วแต่
อืม อืม
ขนาดจึงไม่เท่ากัน
โอ
อันนี้เป็นขนาด้ล่าสุด ตัวเล็กล่าสุด
ผสมให้มันอยู่ด้วยกันเลย
ผสมให้ก็เวลาโตแล้วเราค่อยคัด
เมืองสุโขทัย ได้เรียนรู้ที่อยู่ที่กิน สุโขทัยบรรยายไม่สิ้นแม่ไม้บันส่วนทองม้วนบ้านกง
อ่า ใครสนใจก็มาศึกษาดู
ที่จะมาเที่ยว ฟาร์มสเตย์หลังเตานะครับที่นี่เรามีให้ศึกษาวิถีชีวิต รวมทั้งการดำรงชีพนะครับการพัฒนาคุณภาพชีวิตการพัฒนา ต่อเติมเสริมเต็มให้เป็นอาชีพก็จะมีกบมีไก่ มีปลานะครับ แล้วในบ่อในสระของเราก็จะมีทั้งกุ้งฝอยหอยขมหอยเชอรี่สีทองอะไรประมาณนี้นะครับแล้วตอนนี้เรากำลังจะขยายบ่อเพื่อเพาะพันธุ์พ่อแม่ของปลาไหลนะครับเราเตรียมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับใครที่มีความสนใจอยากศึกษาเรียนรู้อยากที่จะเสริมเติมเต็มหรือท่านที่มีความคิดที่จะเสริมเติมเต็มให้กับทางฟาร์มสเตย์หลังเตาของเราก็ยินดี
อืม
อ่าก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามครับผม